ใกล้จะเลิกแล้ว อ๋อเพิ่งจะเพิ่งจะเก้าโมงครึ่ง น่าจะเขา ครูไม่มาหรือยังไงไม่รู้ลบโรงเรียนมีโรงเรียนนะ มีบ้างฮะมีเหมือนกันครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ศรีโสพลฮะ ศรีโสพล จังหวัด จังหวัดบันเตียเมียนเจยคุณเขมรเขาเรียกว่าบันเตียเมียนเจย แต่คนไทยก็เรียกว่าศรีโสพลโอ้โห นะแล้วก็ไปถึงตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาทะลุไปที่พัตบอง โพธิ์สัตว์กำปวงชนังพนมเปญ ถ้าตรงไปเสียมเรียบกำปวงธมพนมเปญอันนี้คือล้อมรอบทะเลสาบ นะอันนี้ถนนหมายเลขหกอันนี้ถนนหมายเลขห้า นะฮะวิ่งอันนี้คือวิ่งล้อมรอบทะเลสาบ นะฮะ โตนเลสาบ ปันสุดท้ายเราจะไปลองเรือไปดูวิถีชีวิตของชาวประมง นะครับ โตเลสาบสาบสาบนี่ก็จืดเป็นทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ครับ มีต้นกำเนิดมาจากภูเขาหิมาลายาประเทศทิเบต นั่นคือแม่น้ำโขง แล้ว ครับตรงนี้เป็น ศาลสัญลักษณ์ของเมืองบอนเตียเมียนเจยรูปอะไรครับดูนะฮะ รูปอะไรครับเนี่ยขวามือเนี่ยศาลนี่นะ เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในศาสนาพุทธมหายาน นะ ภาพนี้เขาจำลองมาจากปราสาทบันเตียชมานะอยู่ในจังหวัดบันเตีย